สวัสดีค่ะ วันนี้จะมากิน ผลสุกของกระบองเพชร ให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าครั้งนี้จะเป็นกระบองเพชร2ราคาแล้วก็มาจาก2แห่ง นี่2ลูกนี้ จะมาจากตลาดฝรั่ง เขาขายลูกละ1เหรียญกับ99เซนต์ ส่วน3ลูกนี้ ซื้อมาจากแผงขายผลไม้ข้างทาง เขาจะขาย3ลูกเนี่ยค่ะ2เหรียญนี่นะคะ3ลูกนี้2เหรียญซึ่งเป็น กระบองเพชรสุกมาจากประเทศเม็กซิโก คิดว่า2ผลนี้ก็ต้องมาจากเม็กซิโกขนาดเขาต่างกันนะคะ3ลูกนี้ไม่ได้แช่ในตู้เย็นส่วน2ลูกนี้แช่ในตู้เย็นวันนั้นซื้อมาทั้งหมด7ผลค่ะ ก็มาดูว่า รสชาติเขาจะต่างกันหรือเปล่าค่ะระหว่างราคาถูกกับราคาแพงนะคะ ชิม จากตลาดฝรั่งก่อน วิธีดูกระบองเพชรให้เลือกผลแบบนี้นะคะ ถึงแม้เปลือกเขาจะช้ำ แต่เนื้อกระบองเพชรจะไม่ช้ำเพราะว่า เปลือกหรือเนื้อที่ใต้เปลือกนะคะค่อนข้างที่จะหนา วันนี้จะผ่าแบบนี้ ชอบปอกชอบผ่าด้วยวิธีนี้ มันสวยดีค่ะนี่ ทำแบบนี้แล้วก็กรีดตามนี้เลย กรีดแบบนี้เลยนะคะ นี่ นั่นน่ะ ผิวสีเหมือนเปลือกมังคุดเลย นี่ค่ะ เปลือกหนาเหมือนเปลือกมังคุดเนี่ยค่ะเนื้อติดเปลือกเนี่ยหนามากเลย จากนั้นก็ทำแบบนี้ หลายท่านคงเคยซื้อมาชิมแล้วนะคะ ส่วนสรรพคุณของผลกระบองเพชรนั้นจะไม่ขอพูดอีกเพราะว่าเคยพูดมาหลายหนแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อชิมเลยค่ะ เมล็ดเขาจะเยอะมากเมล็ดเยอะไม่กล้าที่จะกลืน นี่ หวานเย็น นี่ค่ะ ถ้าเอาส้อมจิ้มก็จะแตกแบบนี้ค่ะ งั้นขอใช้มือหยิบให้ดูเมล็ดเผื่อท่านผู้ชมบางท่านอาจจะยังไม่เคยเห็น นี่ค่ะ ที่สีดำๆเนี่ยคือเมล็ด ใครที่ ใส่ฟันปลอมแล้วก็มีฟันที่อุดห้ามเอาซี่นั้นมาเคี้ยวเมล็ดนะคะถ้าหากว่าอยากจะลองเคี้ยวเมล็ดเพราะว่า มันทำให้ฟันแตกได้ค่ะ หวานเย็นมากเลย แช่ตู้เย็นเนี่ยจะหวานค่ะ ถ้าใช้ส้อมแล้ว เนื้อจะแตกเพราะว่ามันมีเมล็ดที่ใหญ่ ต้องขออนุญาตใช้มือแล้วล่ะค่ะ หวานมากเลย มันเสียเวลาตอนที่ร่อนเม็ดออกนะคะ ตรงส่วนนี้เขาเนี่ยค่ะ เนื้อที่ติดเปลือกเนี่ย จะไม่ทิ้งนะคะ จะเอาไปปั่น คือจะปั่นเนี่ยเนื้อที่ติดเปลือกเนี่ย พอเอาไปปั่นแล้วจะมีรสหวานเนี่ย ตอนนี้ก็หวานเนี่ยค่ะเนี่ย มาดูผลที่ซื้อราคาถูก 3 ผล 2 เหรียญนะคะ คราวนี้อันนี้จะผ่าแบบเดิมก่อน โห นี่ขนาดไม่เอาเข้าตู้เย็นนะ ยังไม่เละเลยค่ะ เนื้อสีเดียวกันเลยนะ สีไม่ต่างกันเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้โดนหนามที่เปลือกเนี่ยทิ่มสองหนามเลย ปวดเลยค่ะ หั่นชิ้นใหญ่หน่อย ดูสิว่า จะหวานไหม ขอใช้มือนะคะ เพราะว่าใช้ส้อมแล้วเนื้อมันแตกเนี่ยค่ะ อันนี้คือราคาถูก หวานไม่ต่างกันเลยค่ะ ขอเปรียบกับอันแบบนี้ค่ะ ขอเปรียบกับราคาแพง แบบนี้จะหวานกว่าค่ะ หรือเป็นเพราะว่าไม่ได้แช่เย็นก็ไม่รู้นะคะ แบบนี้หวานกว่า นี่ค่ะ เนี่ยแบบนี้จะหวานกว่า นี่คือแบบแพง แบบนี้มันจะจืดนิดๆ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าไม่ได้แช่ในตู้เย็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วก็มันจะมีกลิ่นคนละแบบกับแบบนี้เลยฮะ ไม่น่าเชื่อนะ ผ่านไปคือ กระบองเพชรสุกนะคะ คราวนี้จะชิมตะขอ อันนี้เป็น ตั้งชื่อเขาเองแหละว่าตะขอค่ะ เพราะว่ามันจะมีลักษณะคล้ายกับตะขอบ้านเรา จะได้ชัด เม็ดกระบองเพชรผลเล็กๆเม็ดแข็งแข็ง นี่ค่ะ มาดูเนื้อตะเคาะ ดูว่ามันคล้ายขนาดไหน มันคล้ายจริงๆ คล้ายตะเคาะบ้านเราอะ มาจากเม็กซิโกค่ะ เนี่ย จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตอนที่ร่อนเนื้อออกจากเม็ดเนี่ย หลายคนคงเคยกินหมากแงวนะ หมากแงวทางอีสานน่ะ ภาษากลางเรียกว่าคอแลนใช่ไหมคะ มันร่อนเม็ดออกจาก มันร่อนเนื้อออกจากเม็ดยากมาก แต่มันอร่อยค่ะ มันจะเป็นฝาดๆนะคะ มันดูเม็ดใหญ่ขนาดเนี้ย มันปลูกที่เม็กซิโกอากาศร้อนได้ มันต้องปลูกในบ้านเราได้ นี่ค่ะ อร่อย เอ ทำไมครั้งนี้ออกเปรี้ยวหน่อยๆก็ไม่รู้ค่ะ หรือว่ามันยังไม่แก่ โอ้โห ลูกนี้สงสัยเปรี้ยวแน่ ดูเมล็ด ดูเม็ดมันใหญ่ใหญ่ ลูกนี้เปรี้ยวแน่ ไม่เปรี้ยว ลูกเมื่อกี้อร่อย ไหนดูสิอันนี้ เขาขายพาวละ3 เหรียญ ยังไม่เคยเห็นขายที่อื่นเลยอ่ะ เคยเห็นแต่ขายตรงแผงข้างทาง ทางที่ไม่ไกลจากอพาร์ตเมนต์ค่ะ อร่อย แสดงว่าลูกโต มันจะเปรี้ยว ไหนลองดูลูกโตสิ ดูเม็ดใหญ่ค่ะ ถือว่าแพงนะ เพราะว่าเม็ดใหญ่ เนื้อนิดเดียว จะลองเพาะดูว่าจะขึ้นไหม ดูอันนี้น่าจะเปรี้ยวค่ะ จริงๆด้วย ไม่ไหว ไม่ไหว ผลใหญ่เนี่ยเปรี้ยวค่ะ ไหนลองดูลูกเล็กสิ โห ถ้าเปรี้ยวแล้วจะเอาไปปลูกทำไมเนี่ย เนี่ยค่ะ ถ้าแบบเนี้ยหวานเนี่ย จริงๆด้วย จะไม่เอาแบบนี้ไปฝากนะคะ มันเปรี้ยว เนี่ย อันนี้จะหวาน ลองอีกที แต่มันแปลกครั้งนี้มันจะไม่ปน ไม่มีอมฝาดปกติชิมครั้งแรกค่ะ มันจะเปรี้ยวๆนิดนึงแล้วหวานแล้วก็อมฝาด ลูกนี้เปรี้ยว มันไม่ได้มีขายทุกวันนะคะ นี่ลูกเนี้ยหวาน จริงด้วย เนื้อนิดเดียวแต่เนี่ย ที่ชิมไปค่ะลูกเนี้ยเปรี้ยว ลูกเล็กๆนะกลับหวาน ก็ลองดูสิมันเหมือนลูกตะคร้อบ้านเราค่ะ เหมือน มันต้องปลูกขึ้นที่เมืองไทยค่ะ เนี่ย คงชิมให้ดูเท่านี้นะคะ ตะคร้อเม็กซิกัน แล้วก็ กระบองเพชร นี่ค่ะ อันนี้แบบแพงกับอันนี้แบบถูก ขอเลือกแบบแพงมากกว่า เพราะว่ามันหวานเย็นแล้วก็กลิ่นจะหอมส่วนแบบถูกเนี่ย มันเป็นจืดๆยังไงก็ไม่รู้ค่ะ แต่สรรพคุณก็คงจะเหมือนกัน ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชม ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกด Subscribe ให้ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ